สวัสดีครับ ผมโด่งโคขุน หรือว่าโด่งลายนิมิต ครับ วันนี้ผมก็คงมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับรู้สึกกำลังมันเลยกำลังเล่าจนสนุกเลย นะเล่าเรื่องตัวเองที่ผ่านมานะครับเล่าเรื่องโรคมะเร็งที่ผมเป็น ที่ผ่านมา แล้วก็จนถึงคลิปนี้นะฮะ ว่าผมหายหรือเปล่าผมหายยังไง แล้วก็อะไร เป็นแรงบันดาลใจให้ผมหาย ครับ ก่อนอื่น นะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามผม ในทุกสื่อที่ผมมี นะครับเพื่อที่จะเป็นการบอกต่อกันเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นการสร้างพลังให้กับทุกคนในเรื่องของการดำเนินชีวิต เป็นความรู้ในด้านของโหราศาสตร์อีกแง่มุมหนึ่ง แล้วก็ เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะสื่อสารอยากจะเล่ากล่าว เล่าขานให้ทุกคนฟัง นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ เรามาต่อกันนะครับรู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็คุยกันยาวนานเหลือเกินจริงๆคลิปหนึ่งผมก็ไม่อยากให้คุยยาวนานมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฟังจะเบื่อกันซะก่อนนะครับหรือว่าผมอาจจะหมดเรื่องคุยก็ไม่รู้ <laughs> นะครับคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็เลยใช้เวลาที่มันไม่มากนะที่ฟังใช้เวลาไม่เยอะใน การพูดคุยกัน นะครับ ผมต่อเรื่องคุณจิ๋ว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าความเดิมนิดนึงนะว่าผมเป็นมะเร็งแล้วก็ผมก็ ว่าจะไม่รักษาละแล้วก็โดยวิธีวิทยาศาสตร์ผมจะรักษาด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดด้วยสมาธิบำบัดนั่งสมาธินะครับด้วยจิตวิญญาณด้วยสื่อ ต่างๆการนั่งสมาธิของผมนะครับด้วย น้ำมันกัญชาด้วยสิ่งเหล่านี้ นะครับผมย้อนกลับไปขยายความในช่วงที่ผม ไปใช้ชีวิตอยู่ชลบุรีบ้าง มาใช้กรุงเทพบ้างแล้วก็ลดในเรื่องของงาน แทบจะทิ้งงานให้กับคุณออยดูแลทั้งหมด นะครับในช่วงนั้นผมบอกตรงว่า พอผมไม่สบายแล้วเนี่ยพอผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ย นะฮะผมก็ใช้ทุกวิถีทาง นะครับ ที่ไม่ใช่ วิธี ทางวิทยาศาสตร์ ผมใช้วิธีก็คือธรรมชาติบำบัด กินยาจีน กินสมุนไพรต่างๆที่คิดว่าช่วยในเรื่องของมะเร็ง หยอดน้ำมันกัญชา นั่งสมาธิฝึกจิต แล้วก็อาจจะ ถือเคล็ดถือลับในเรื่องของสุขภาพสวดคาถาโพชฌังโค นะฮะสวดคาถาโพชฌังโค วันละหลายรอบ แล้วก็ อาจจะมีสิ่งมงคลบ้าง ในเรื่องของสุขภาพ นะฮะมีอาจคนหลายคนอาจจะสังเกตนะฮะผมใส่หินนะฮะสังเกตเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าตอนนั้นผมไม่สบายผมก็ยอมรับว่าเราเนี่ยเราศึกษาทางด้านโหราศาสตร์มานะครับศึกษาในด้านของสายมูเตลูมาในสายโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นในเรื่องของแน่นอนนะฮะหนึ่งในการทำบุญในเรื่องของ เครื่องหมายทางโชคลางทางด้านสุขภาพในด้านการเงินการทองเนี่ยผมเชื่อทั้งเรื่องตรงนี้นะฮะ ผมอาจจะเจอกับตัวเองหลายเรื่องในหลายด้านผมใส่อย่างที่ผมเห็นเนี่ยหลายคนถามวันก่อนผมเจอเพื่อนถามว่าหินใส่ผมเหมือนผู้หญิงเลยผมใส่หินผมบอกว่าผมใส่ตั้งแต่ช่วงที่ผมเป็นมะเร็งด้วย ผมอาจจะไม่ได้ใส่ทุกวันนะฮะแต่ผมมีการเก็บ ไว้ใกล้ตัวมีการเหมือนกับไม่รู้นะฮะผมมองว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่บางทีเรามีไว้ก็ไม่แปลกจริงไหมฮะ ผมถืออย่างนั้นนะฮะหลายคนถามผมเนี่ยผมก็ตอบด้วยตามความคิดของผมเหมือนกันว่าผมมีหิน หยกเนี่ย ไม่แปลกที่ผมจะมีไว้ ถูกไหมฮะ มันไม่เสียหายอะไรเลยมันไม่ได้ทำให้ผมต้องโอ้ไปเสียตังค์เสียเงินหรอกไม่ใช่ผมมีแค่หินหยก อยู่ใกล้ตัวผมถือว่าผมสบายใจอย่างน้อยนะฮะในเรื่องของความเป็นจริงว่ามันช่วยเรื่องของถลกดวงได้ขนาดไหนผมตอบไม่ได้จริงๆ แต่อย่างน้อยช่วยในเรื่องของพลังความรู้สึกพลังของจิตใจผมได้ ผมคิดแค่นี้ฮะ คนเราเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีพลังทำให้เรามีรู้สึกว่าจิตใจเราเนี่ยฮึกเหิมหรือจิตใจเรา มุ่งมั่นได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แล้วก็ผมถือว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งเสียหายอยู่แล้ว นะฮะวันหลังผมค่อยมาอธิบายว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนี้ให้ฟังตอนนี้ผมกลับ นะฮะผมดึงทุกท่านกลับมา ฟังเรื่องผมเป็นมะเร็งก่อน ว่าผมเป็นมะเร็งยังไง นะครับช่วงนั้นผมก็ถือทุกอย่างนะฮะผมก็มีการทำบุญด้วยมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ มีพวกเขาเรียกว่าเครื่องรางเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ นะครับมีในเรื่องของการกิน สมุนไพร การใช้ยา ไม่ใช่การใช้ยาเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันกัญชาขอโทษด้วยนะฮะ นึกไม่ออก <laughs> น้ำมันกัญชานะครับแล้วก็มีการใช้ยาจีนใช่ นะครับแล้วก็อยู่กับธรรมชาติ ผมอยู่อย่างนั้นอยู่พักนึงเลย ถามว่ามะเร็งหายไม่หายผมไม่รู้ แต่ก็โอเคฮะคือไม่หายนะฮะผมตอบว่าผมไม่ได้หายมะเร็งจากสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะฮะแต่สิ่งทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่า ทำให้ผมเนี่ย ชะลอ เรียกว่าอะไรดีฮะชะลอในเรื่องของความเสียหายทางร่างกายได้ระดับหนึ่งตามความเชื่อของผมเอง ผมทิ้งทุกอย่างผมทิ้งธุรกิจผมกะว่าผมลอยตัวทุกอย่างเงินเนี่ยผมซื้อที่ซื้ออะไรทิ้งหมดละซื้อเป็นที่ทางไปปิดบ้านให้กับญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเงินทุกอย่าง ผมละลายเงินหมด แม้กระทั่งรถผมเองที่ใช้อยู่เนี่ย รถเบนซ์ผมยังขายเลยเพราะผมถือว่าผมไม่ต้องใช้รถหรูไม่ต้องใช้สิ่งที่ดีสิ่งที่ต้องหน้าตาในสังคมผมไม่ต้องใช้ละ รถเบนซ์สีขาวผมที่ผมใช้ประจำผมขาย แล้วผมก็มาขับรถของ คุณพ่อผมอะฮะรถเก่าๆเป็นรถ CRV ที่พ่อผมรักมาก นะฮะรถ CRV คันนี้พ่อผมหวงมาก ผมก็มาใช้รถของคุณพ่อ พอใช้อยู่ในที่ชลบุรีผมก็ขับในตลาดขับง่ายๆผมใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่พักหนึ่ง ผมรู้สึกว่า มันก็รู้สึกสบายเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้ตรงๆนะว่าผมดูดวงชะตาตัวเองแล้วเนี่ย ผมว่าดวงชะตาผมยังไม่ถึงคาดที่ผมพูดครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า ผมดูจากลายมือผมเนี่ยผมวัด เส้นลายมือผมดูตามศาสตร์ของ หัตถศาสตร์ผมเนี่ย วิชาหัตถศาสตร์เนี่ย อายุไขผมคือ79ปี78ถึง79ปี นะฮะ อายุไขผมคือ78ย่าง79เพราะฉะนั้นผมยังไม่ถึงอายุตรงนั้นผมยังไม่ตายแน่ๆ ประกอบกับผมดูไพ่ยิปซีผมเปิดไพ่ตัวเองดู ผมถามว่าตัวเอง จะเสียชีวิตหรือเปล่า กับการที่เป็นโรคมะเร็งครั้งนี้ ไพ่ยิปซีออกมาในเป็นไพ่เดอะสตาร์ บอกว่าผมไม่ ตายไพ่เดอะสตาร์คือไพ่แห่งความหวัง ไพ่ยิปซีบอกว่าผมไม่ตาย ผมมีความเชื่อในศาสตร์ตรงนี้อยู่แล้วผมรู้สึกว่าผมเข้าถึงศาสตร์ตรงนี้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ผมก็ว่าผมก็ไม่น่าจะตาย แล้วดาวธุรกิจการเงินการงานผมยังเดินอยู่ ผมจะตายได้ยังไงผมก็เลยคิดว่าผมไม่น่าจะเสียชีวิต จนผมเล่ามาถึงว่าคุณจิ๋วนะครับก็ไปเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้าง นะฮะ ผมเจอได้คุยกับคุณจิ๋วคุณจิ๋วเขาบอกว่าเขารักษาแล้วหาย เขารักษาแล้วหาย ผมก็เลยไป หาข้อมูลในเรื่องของมะเร็งต่อมเหลืองเป็นจริงมันจังจากที่ผมทิ้งทุกอย่างหมดแล้ว ผมก็เลย ไปฟังเขาบรรยายเรื่องต่อมน้ำเหลืองกับคุณหมอที่ดังในคนหนึ่งในประเทศไทย จนผมรู้สึกว่าผมตกผลึกมาอย่างว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมคิด ทำไมผมถึงหันหลังให้กับการรักษา จนผม ค้นหาคุณหมอที่เก่งด้านมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคนหนึ่งนะครับคุณหมอท่านนี้เนี่ย เป็นคุณหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามา แต่ว่าโอเคที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยบางทีคนเยอะคิวเยอะ นะครับผมก็เลย เช็คข้อมูลว่าคุณหมอท่านเนี้ยเข้าที่ไหนบ้างที่เอกชนก็ได้ข้อมูลว่าคุณหมอท่านเนี้ยไปเข้าที่พญาไท2ผมก็เลยไปหาคุณหมอท่านเนี้ย ที่พญาไท2ผมไปหาคุณหมอท่านนี้คุณหมอท่านนี้ก็สั่งผมทำเพทสแกนอีกรอบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมีผลเพทสแกนครั้งที่แล้วแล้วจากคุณหมอท่านเดิมที่ศิริราชนะครับ ก็ทำเพทสแกนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณหมอบอกว่าผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละถูกต้องแล้ว แต่ คุณหมอก็แปลกอย่างหนึ่งว่าทำไมผมเป็นแล้วเนี่ย คือผลเอ็กซเรย์ครั้งแรกเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วกับครั้งที่2 2ปีที่แล้วเนี่ย มันคล้ายกันมากก็คือคล้ายๆว่ามะเร็งมันไม่โต มันมีมะเร็งอยู่ก็จริงแต่มันไม่โตฮะ คุณหมอแปลกใจว่าทำไมมะเร็งผมไม่โต แล้วยังเท่าเดิมทุกอย่างแล้วจุดก็ยังจุดเดิมไม่กระจาย ตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่ผมก็แปลกใจ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาผลการรักษาผลการตรวจมาให้ดู ว่าระยะห่างของครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยมันห่างกัน2ปีกว่าๆในขณะที่ตัวเองเป็นระยะ3 4ถึง4แล้วเนี่ยทำไมตัวเองไม่ตาย ทำไมตัวเองไม่หนักไม่ทรุด ซึ่งตัวนี้อะไรอย่างที่ผมพูดกับทุกคนว่ามันก็เป็นความรู้สึกเป็นเรื่องของที่ผม เชื่อในเรื่องของดวงชะตาเชื่อของพลังเชื่อ ของสมาธิของการทำบุญ นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อ และเชื่อมาทั้งชีวิต ผมก็เลยบอกว่า ก็จริงนะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและแปลกเหมือนกันว่า ทำไม2ปี กว่าๆผมถึงไม่มีการกระจายของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเลยในขณะที่ตัวเองเป็นระยะ3 ถึง 4เดี๋ยวผมจะเอาวันหลังจะเอาใบที่ผมเป็นมะเร็งที่หมอเขียนว่า3ระยะ3เข้า4เนี่ยมาให้ดู นะครับ ผมก็เจอคุณหมอท่านนี้แล้วก็คุณหมอท่านนี้ก็บอกว่าคุณหมอก็จะเตรียมการรักษาให้ผม คุณพร้อมไหม ผมตอบไปเลยว่าตอนนั้นอ่ะผมเป็นมะเร็งมาแล้ว3ปีแล้ว2ปีเกือบ3ปีผมตีว่า3ปีนะฮะ ผมบอกหมอว่าผมพร้อมมา3ปีแล้วแต่เพียงว่าผมหันหลังให้กับการรักษา แต่วันนี้พอผมได้คุยกับคุณจิ๋วแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมสมควรจะรักษา ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเชื่อมาในเรื่องของ การทำบุญการนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคงช่วยระดับหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าคงชะลอได้นะฮะแต่คงไม่ได้ช่วยให้ผม ให้ผมหายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะ แต่ถ้าผมปล่อยไว้จริงๆเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์มันต้องเอามาช่วยก็คือไม่งั้นผมก็คงตาย แต่อาจจะตายช้าหน่อยแทนที่ผมจะเป็นมะเร็งต่อมเหลืองเจอปุ๊บภายในปีเดียวผมอาจจะร่วงเลยแต่เนี่ยผมอยู่ได้3ปี ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมจะอยู่ 4-5 ปีอาจจะไม่ไหวนะครับอาจจะอย่างที่บอกอะทุกศาสตร์อาจจะต้องช่วยกันอาจจะต้องเสริมกัน บางศาสตร์ ก็ อาจจะมีพลังในของตัวเองทุเลาได้ชะลอได้เหมือนกัน นะครับผมก็เข้าการรักษาก็คือผมทำการให้คีโม ตอนผมให้คีโมนี่นะฮะผมก็หัวล้านตามสูตรของคนให้คีโมฮะหัวล้านหนวดนี่ไม่มีเลยนะครับคิ้วเขา เกลี้ยงไปหมดเลยมองก็กลายเป็นคนสะอาดไปเลย <laughs> ให้คีโม ผมให้คีโมตามหลักวิทยาศาสตร์ตามสูตรของคีโม ครบโดสนะครับวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือเดือนพฤษภานะครับผมให้คีโม จบมาก็ประมาณ4เดือนที่แล้ว นะครับนี่ผมก็จากหัวล้านนะฮะก็ตอนนี้ก็งอกละงอกได้แค่นี้ <laughs> ครับก็ประมาณ4เดือนนะผมให้คีโมก็เข็มสุดท้าย ก็ประมาณปีใหม่ นะครับช่วงปีใหม่เนี่ยก็คือผมช่วงปีใหม่ผมยังหัวล้านอยู่มกราผมก็ยังหัวล้านอยู่ นะครับผมก็ให้คีโมมา หลังจากให้คีโมมาเนี่ย ก็คุณหมอก็สั่งทำ PET scan นะครับคราวนี้เป็นเครื่อง PET MRI เครื่อง PET MRI พอดีเป็นเครื่องใหม่ผมไปทำที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นเครื่อง ที่ทันสมัยที่สุดและดีที่สุดในประเทศไทยที่ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องนี้อยู่ ผมก็ไปทำ นะครับเครื่อง PET MRI เนี่ยสามารถตรวจสอบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้เลยว่ามีตรงไหนบ้างแล้วยังเหลือเท่าไหร่และอยู่ระยะเปี้ยทุกอย่าง ผมไปนอนในอุโมงค์ในการให้คีโมเนี่ย ขอโทษด้วยนะฮะในการทำ PET MRI เนี่ย ผมนอนอยู่ชั่วโมงครึ่งนะฮะห้ามกระดุกกระดิกต้องนอนแข็งอย่างนี้เลยฮะ หันคอก็ไม่ได้ทุกอย่างโดนบล็อกหมดเลยแล้วมีเสียง ตุ้ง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 เสียงจี๊ดเสียงโอ้ผมยอมรับแล้วอยู่ในที่แคบมืดปิดตาโอ้โหทรมานมากชั่วโมงกว่าเนี่ยนะฮะก่อนให้ก็ต้องไปฉีดสี ก่อนฉีดเขาเรียกว่าฉีดแร่ก่อน ก่อนให้เขาต้องฉีดแร่ก่อน นะฮะแล้วหลังจากให้เนี่ยก็หลังจากที่ให้แร่แล้วเนี่ยหลังจากทำแล้วเนี่ย ก็ห้ามอยู่ใกล้เด็กห้ามอยู่ใกล้คนท้อง24ชั่วโมงโอ้ยต้องมีหลักการเยอะฮะ ผมก็ผ่านมาแล้ว ในที่สุดผลจาก การทำ PET MRI ของผมเนี่ย ก็ตอบผมว่าผมหาย จากมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และผมหายขาดเลย ผมหายขาดไม่หลงเหลือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแม้แต่นิดเดียวณวันนี้ที่ผมมาพูดตรงนี้นะฮะก็คือผมหายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้ว และผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยว่าผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง คนที่รู้ในเรื่องของผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจริงๆเนี่ยมีแค่เพื่อนผมแค่ 3-4 คนที่สนิท มีคุณแม่มีคนในครอบครัวผมไม่กี่คน มีญาติผมแค่ไม่กี่คน ที่รู้ ส่วนใหญ่ผมไม่บอกใคร นะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าผมอายเพราะจริงๆการเป็นมะเร็งไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายนะฮะ การเป็นมะเร็งมันคือโรคโรคหนึ่งที่เราเป็นมาด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราเป็นมะเร็งได้ยังไงถูกไหมฮะมันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายแต่ที่ผมไม่บอกใครเพราะว่าผมไม่อยากให้ คนรอบข้าง ผมเป็นห่วงหรือไม่อยากให้ลูกน้อง นะครับเป็นห่วง เพราะบางครั้งเนี่ยแม่ทัพใหญ่ถ้ารู้ว่าแม่ทัพใหญ่ไม่สบายเนี่ยทัพกองทัพจะกระส่ำกระสายถูกไหมฮะ ผมไม่อยากให้เกิดตรงนั้นแต่ณวันนี้ที่ผมอัดคลิปมาเนี่ยที่ผมออกคลิปตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรู้หมด แต่จริงๆผมก็คิดว่าผมก็คงไม่อยากปิดบังนะฮะทุกคนอยู่แล้ว เมื่อผมหายผมก็คงจะมาพูดอย่างนี้อยู่แล้วเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สรุปในส่วนตัวและความเชื่อของผมว่า ผมหายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วยวิทยาศาสตร์นะฮะไม่ใช่ว่าด้วยไสยศาสตร์หรือว่าด้วยการที่ผมไป ทำอะไรพิเรนพิเรนแล้วหายไม่ใช่นะฮะ ผมหายด้วยการให้คีโมครับ แต่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ผมชะลอในเรื่องของ การเป็นมะเร็งในเรื่องของความเสียชีวิตหรือการที่เราจะล้ม หมอนนอนเสื่อเนี่ยผมชะลอด้วยวิธีการของผมด้วยการนั่งสมาธิด้วยการทำบุญผมด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมีความเชื่อตรงนั้น ผมมีความเชื่อตรงนั้น ครับ ทำให้ผมเนี่ยผมมีพลังและมีกำลังใจในการสู้กับโรคร้ายมีความสู้กับโรคคีโม กับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง จนถึงวันนี้ นะครับให้ผมมีพลังเกิดขึ้น นะครับ ก็ผมก็พูดไปเยอะนะครับวันนี้ก็คงพูดเกี่ยวเรื่องของโลกของผมเองเรื่องส่วนตัวนะครับวันหลังเนี่ยผมก็คงมาพูด ต่อเนื่องในเรื่องของตรงนี้ซึ่ง ผมจะมีอะไรที่น่าฟัง นะครับแล้วก็รวมไปถึง case study ของผมในบางเคส แล้วก็แรงจูงใจที่ผมทำคลิปต่างๆนะครับว่า ผมมีแรงจูงใจมาจากไหน แล้วก็แม้กระทั่งสายมูนะครับสายมูคำว่า มูเตลูเนี่ยที่หลายๆคนเคยเข้าใจเคยฟังเคยสงสัยเนี่ย มันมาจากไหนมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาไขให้กระจ่างให้ฟัง ผมเชื่อว่าเรื่องตรงนี้นะฮะยิ่งฟังยิ่งน่า ยิ่งน่าพิศวงนะฮะ ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ามันน่าติดตามมันน่าสนใจนะฮะมันน่าศึกษาดูเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่น่าศึกษาดู นะครับก็ วันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็คงพูดไปเรื่อยๆ คุยเฟื่องเรื่องโหราศาสตร์ไปเรื่อยๆคุยเรื่องที่เราอยากจะพูดเรื่องที่เราอยากจะแบ่งปันกันอยากจะแชร์กันในเรื่องของ ที่ผมเคยพบเคยเจอมานะครับเพราะงั้น ผมนะครับ ก็ ขอนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับในการที่จะมาแชร์เรื่องราวต่างๆแชร์ในความรู้ในด้านต่างๆให้ฟังกัน นะครับ ก็ อยากรู้นะครับว่าเรื่องครั้งหน้าเนี่ยผมจะพูดเรื่องอะไรต่อ ก็ เชิญตามผมมา ครับ